ออมจะมาซื้ออะไรเซเว่น
อาเตอร์นี่
ซื้อเยลลี่ มีตังค์มากี่บาทซื้อเยลลี่ ไหนดูตังค์ก่อน ดู the money ก่อน ไหน
เดี๋ยวนี้
ไหนหยิบมาดูสิ โอ้โห ออมได้มาจากไหนอะ
จะจากแม่
อ๋อแม่ให้มาสองใบเลย คนละใบกับลุงภูมิได้ไหม
พอไปกับน้องพี
โอ้คนละใบกับลุงภูมิด้วย ไปดีกว่า ไป มีตังค์อยู่สี่สิบบาทเข้าเซเว่น
เอาเอาตังค์มาให้พ่อเอาตังค์มาให้พ่อ
ไหนแบบไหนขนม
แต่ไม่ป๊อป
ไหนเอาหาดูสิเอา ไหน เนี่ยเยลลี่ ไหนแบบไหน
แต่ไม่ป๊อป
ฮะ
ป๊อป
แบบไหนนะ
ป๊อป
พุดดิ้งป๊อป
มันอยู่ตรงไหนละบัด
พุดดิ้งป๊อปอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่
นี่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 
ตรงนี้หรือเปล่า
เอานั่งดูซินั่งดูซิใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่า เอ้านี่ไง มีหรือเปล่า ใช่เหรอ ใช่ไหม มันเป็นไปได้เหรออันนี้ มันคืออะไร
อ้าวเอาอะไรอีกทีนี้
อ่าไว้ละอีก
เอาไหน เอาไหนหนูจะเอาอะไร
เอาพี่ตัง
ฮะ
ของพี่ตัง
เอาของพี่ตังพี่ตังไม่ได้มา
อ๋อจะซื้อ ซื้อฝากพี่ตังด้วย
เออ
โอ
ดี้จังเลย อันไหนอันไหนฝากพี่ตังเอาหยิบมา
อาฝากพี่ตังเอาฝากพี่ตังหนึ่งอัน เอาอะไรฝากพี่ตัง พี่ตังชอบกินอะไร รู้ไหม
ตังชอบกิน
ไหนพี่ตังชอบกินนี้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ เอาอันไหน อันไหนพี่ตัง
เอาไหนใหม่เอาใหม่
ตังชอบอันนี้
เอาพี่อ๋อพี่ตังชอบอันนี้
เออหยิบมาเอาหยิบมา เอา
เออ
เอาโอเคไป
โอเคไปจ่ายตังค์ ไปไหน จ่ายตังค์ทางนู้น <laughs> โอเค
นี่จ่ายตังค์ทางนี้นี่จ่ายตังค์ทางนี้
ไหนได้อะไร อันไหน อันไหนของ อันไหนของออม อันไหนของออม อันไหนของพี่ตัง
ของพี่ตัง
อ๋ออันไหนของพี่ตังอันนี้
อ่าโอเค
โอเค ไปจ่ายตังค์ โอเคหรือยัง
โอเค
โอเค ไหนแล้วคันนี้กินยังไง อ่ะขึ้นรถแล้วถอดแมสได้ กินยังไง อ่ะ อ่ะ มันไม่เห็นเด้งเลย
เด้ง
เด้ง เอ้า เด้งยังไง ดูสิ
เก็บพลาสติกยัง
จัง
โอ้ อ่ะไหน กดด้วย กดปุ๊บ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ชอบแบบนี้เหรอ โอ้โห มีเฉพาะเซเว่นเหรอ
เล่น
อ๋อ มีเฉพาะเซเว่น อือหือ โอเคนะ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน โอเคบ๊ายบาย